สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้พบกับเราช่องมาร์ทเมโลนะครับ ซึ่งพวกเราห่างหายไปนาน ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ โอเคครับผม นั่นแหละครับ นี่คือลูกน้องหรือลูกกระจอก น้องหรือลูกกระจอกผมเองนะครับ วันนี้พวกผมจะมาทำ วันนี้พวกผมจะมาทำเมนู ลวกหมึก ทำไมนะ ทำไมครับ
แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัด
วันนี้พวกผมจะมาทำเมนูลวกหมึก กับน้ำจิ้มสูตรลับ จะเป็นยังไงจะฮาขนาดไหน ไปรับชมกันเลยครับ
นะ เหมือนมึงเหวออะ
Oh my god! Wow! What? อ่ะ หมึกลวกของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหมึกลวกกับน้ำจิ้มสูตรลับนะครับ นี่นะครับน้ำจิ้มสูตรลับของพวกผมดูนะครับดู กล้องซูมใกล้เลยครับเนี่ยครับจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผม จะอร่อยขนาดไหนไปชิมกันเลยครับไป
Mm. Look at the wave, boy.
สวัสดีครับ อ้าว อ้าวเราก็ทำหมึกลวกน้ำจิ้มสูตรลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูนะครับ น้ำจิ้มของเราก็เป็นสูตรลับนะครับผมอ้าว
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する。
ลงมือเลยครับผม
อะไร
เอ๊ะค่อยๆครับค่อยๆ
เรียกนี่เขาตัวอะไรล่ะ
อืม
ถ่ายรูปดิ
สูตรลับครับสูตรลับดู
ไอ้พวกมันไม่กลาง ไม่กลาง จากกล่องเลย จากกล้องมีน้ำลาย
ดูครับดู
จากกล่องมันแดกครับ จากกล่องไม่พอมันแดกก่อน ใช่ล่ะ ตำจอนนี้ได้
อ๋อ อืม กินผักหน่อยครับ เฮ้ยอย่าพาน้องไปหาควายด้วยนะ ครับผมสุดท้ายแล้ว หมดเหลือแต่ผักนะครับ อี พี หน้าเราจะทำอะไรอีก
หมดแล้ว
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ช่องพวกเราด้วยนะครับ
กดกระดิ่งด้วย
โอเคครับ
เผ็ดมากเลยครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แก้ว
โอ้ยไป
เดี๋ยวเผ็ดมาก
โอ้ยบักเย่
แก้ว
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ